วันนี้เรามี เบาะ VIP นะครับ มือสองนะครับ นะแต่ว่าเป็นหุ้มหนังใหม่มานำเสนอนะครับ นะดูตัวปรับก่อนนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ ใหม่ๆคลิปนะแน่นๆใช้กันนานๆเลย นะครับ เข็มขัดนิรภัยครบทุกจุดนะฮะอันนี้เข็มขัดเป็นของโตโยต้านะครับ นะ อันนี้จากโรงงานนะทากาต้านะครับ เป็นเข็มขัดแท้นะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่น็อตของมันนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ทดแทนแสดงว่าน็อตตัวนี้มันหายไปนะครับ แต่โดยส่วนรวมนะขาเราพ่นสีให้ใหม่หมดนะครับขา นะฮะ อันนี้ ของเก่าก็จริงนะครับ แต่พวกนี้เราการันตีเรื่อง ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นว่าการชำระ การเสียหายจากหนัง PVC นะครับเกิดจากการใช้งานแต่ถ้าเกี่ยวกับพวกโครงสร้าง ตัวปรับตัวโยกนะฮะเรารับประกันให้นะครับ สวยๆแบบนี้ นะ ถ้าชอบยังไงก็ลองปรึกษากันได้นะครับ หรือท่านใดถ้ามีโครงนะโครงแบบประเภทอย่างนี้นะครับ โครงแบบที่มันไม่มีหัวหมอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาปั้นให้เป็นทรงมักกี้เมาส์นะครับ ปรึกษาได้นะครับ เบาะสามแถวนะนั่งสบายๆนะครับ ไอเรื่องสีหนังอย่างนี้แล้วแต่สภาพภายในของลูกค้าที่ชอบนะครับสีตัวนี้เรากำลังติดตั้งในรถตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรถรุ่นแรกๆนะครับที่การตกแต่งนะฮะไม่ใช่เป็นหลังคาอะคริลิก นะครับแต่อันนี้พยางเราเปลี่ยนใหม่นะครับ สวยๆนะฮะ ปรึกษาได้นะครับขอบคุณครับ